โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เดี๋ยวโดนแจ้ง <laughs> คนมึนอ่ะ เฮ้ยใจเย็นพี่ คนมึนอ่ะรถใครวะเนี่ย เห็นสีชมพูเหมือนกันด้วย
น่าผิดคัน
โทษทีพี่รถใครไม่รู้อ่ะ หมอมาคืนแล้วนะพี่ โทษทีพี่
เฮ้ย
เอ้พี่เหินเท่จัดอ่ะ
เอาจัดอ่ะพี่โคตรลานอ่ะเย็ด
เฟี้ยวเฟี้ยวเลย
จ้ะ มากับสาวก็แอคหน่อยแล้วกัน
วิไอ้หนูลอยได้หนู โอ้ยขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ พี่เขาเป็นไรไหมอ่ะ
เดี๋ยวเชื่อพี่ยังอ่ะ ว่ามันอันตราย
เมื่อกี้รถคันนู้นถอยมาพอดีเลยหมอขอโทษครับ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ID อะไรครับ
เอาไม่ต้องก็ได้ครับหมอไม่เป็นไรครับ
โอเคครับ อ่าใช่ไหม
หนูฉีดยาด้วยไม่ได้เหรอ
เออหมอยังไม่ฉีดยาเลยครับขอฉีดยาหน่อย
ไม่ใช่เหรอ
หนูฉีดยาด้วยได้ไหมคะเมื่อกี้หนูก็ลอยอ่ะ
หมอไปใส่ยืนใครเนี่ย
ได้ครับ
ดียังครับคุณ
หนูลอยขึ้นฟ้าเลย
โอ้หมอขอโทษครับ
เมื่อกี้ภาพตัดอะอยู่ดีผมก็ภาพตัดอะ
โอ้ขอโทษครับเมื่อกี้อีกคันนึงถอยมาพอดีเลย
นี่มีเพลงวิ่งด้วย
เอ้ย
มูครับ
ขอโทษครับ
แพงวิ่ง
จ๋า
ฉีดยาไหมไม่ฉีดยา
ฉีดยาครับฉันก็ฉีดยา
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ขอบคุณครับ
หนูอยากได้กลับบ้าน
อุ๊ยเอาไปเลี้ยงเลย
โอ้ย
ขอกอดเลยขอกอดเพชรกวินอะ
ไหน
ขอเพชรกวินกอดกอด
โดด
หมาบ
ขอโทษครับ
หมับเข้าให้ อุ๊ยกอดแน่นๆเลยนะไปขึ้นจบ
แบงวิ่งชอบกอดด้วย
ใช่ไปกินจบก่อน
หนูอยากได้เหรอพี่
นี่
เอาไปด้วยได้
เอากลับเลี้ยงที่บ้านเลย
เนี่ย
ไหม
จ้า
เอาไปเลี้ยงเลยเอาเพนกวินไปเลี้ยงเนี่ย
เอาไปเลี้ยงเลย
ของปลอมของปลอม
เอามือพากลับไงอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวไปกินเดินตาม
มา
กลับด้วย
มันวิ่งเดินตาม
ได้
แล้วเราแบกไปได้ไหม
แต่กินตัวหนักนะ ไหวหรือเปล่า
แบกไปเหรอ
หนักนะ
แบกกลับไปเลย
ไป ใจง่ายด้วยตัวเนี้ย
ไปโพก่อนเลยไปโพก่อน แบกเพนกวินไปโพด้วยคุยกับเพนกวิน
เอาไปจริงเหรอ
เฮ้ย มันเอามาได้ด้วยอ่ะ โคตรเจ๋ง
จริง
อยู่ไหนครับ
พูดขับดิ
พวินตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวขับเองเดี๋ยวผมขับเองมามามา
ไม่หนักหรอกกินแต่ปลาเอง
โอ้โหกองเลย เป็นปีเตอร์
มันถ่ายรูปไม่ได้เหรอ
พี่รับกล่องเตรียมอาวุธป่ะครับ
อ๋อไม่รับครับไม่รับ
แล้ว
วิถ่ายได้แล้ว
อ๋อโอเคครับ
หนูเลขแฟชั่น มา แล้วด้วย
ไอ้ตัวเล็ก
อุ้ยเสร็จแล้ว มา เอ้า
บ๊ายบาย
อ้าวมันเอากวินขึ้นรถไม่ได้
มันต้องปล่อยอ่ะ
มันต้องมันต้องทำให้กวินสลบก่อนถึงจะเอากวินไปได้
วายไม่ไป กลัวกลัว
เอามึงวิ่งหนีเลย
กลัวกลัว
กวินทิ้งเราไปแล้ว
บ๊ายบายเจอกันครับ
ต้องไปก่อนไหมก่อนไป
เจอกันนะ
ก่อนไหมก่อนไหม
โดด อ้า
หมาบเขาให้ จุ๊บมั่ว บาย
เจอกันนะ
เจอกันครับ
วิมาวิ่งขับรถสปอร์ตด้วยอ่ะ
เฮ้ยเพนกวินโคตรรวยอ่ะ น่าขอแบบขอตังค์เพนกวินเนาะ
แพนกวินมีตันแน่เลย
รวยอ่ะเพนกวินน่าจะรวยดูแล้วขับรถทรงสปอร์ตอ่ะ เนี่ยขับตามหลังมาแล้วตะโกนเลยขอตังค์เพนกวินหน่อย
แพนกวิน
พี่กวินพี่ เขาจอดแล้วเขาจอดแล้วเนี่ยเขาจอดแล้ว เขาไม่จอดเขาทิ้งเรา เขาทิ้งเรา ป่าไปครับข้าวกัน
เราต้องซื้อกล่องก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ กล่องละ
ซื้อที่ไหนอ่ะ
สิบ โอ๊ย ใครตายอ่ะ
ไหน จนตาย
เขาเกิดอุบัติเหตุชัวร์
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
ไม่ใช่พี่ เด้งหน่อยพี่
เขาน่าจะโดนลงสม
อยู่ไหมพี่ น่ากดเคสแล้วไม่เป็นไรไม่ได้ไปกวนเขาหรอก ไปดีกว่า เดี๋ยวสันหลังเวลาขับรถเชื่อยังไงว่ามันอันตราย ดีนะเมื่อกี้เป็นหมอไม่งั้นนอนรอยาวเลย หมอไซค์มารับความเสี่ยงเนี่ยสองล้อ เนี่ยมันขับแบบเนี้ยหนูเห็นยังอ่ะ นี่แหละ
มันดูว่าเลน คนละเลนกันเหรอ
อันนี้ไง เขาน่าอยู่ประเทศไทยเลยขับเลนซ้ายอ่ะ
<laughs>
เอ้ยมันก็อย่างนี้แหละอันตราย
นี่น้ำมันจะหมดเปล่า
พี่อยู่ไหน
อุ๊ย
ได้นะครับไปเติมอ้าวเจอกวินอีกแล้ว
พังวิน
เจออีกแล้วเพนกวินเองครับ
ขอตังค์หน่อย
ฮะ
ขอตังค์เพนกวินหน่อย
เป็นเพนกวินมีตาที่ไหนล่ะต้องซื้อปลา
อ๋อเหรอ แล้วไม่มีตังค์เหรอ
เพนกวินไม่มีตังค์
โอ้ เราซื้อ
ตัวเล็กชื่ออะไรเนี่ยตัวเล็กมีตังค์ให้เพนกวินไหมล่ะ
เราจะทำข้าวหนู ไม่มีตังค์ครับเพิ่งเด้าเมืองมา
ทำข้าว ว้าว
เพนกวินไม่มีให้หน่อยเหรอ
เอาข้าวไหมล่ะเพิ่งทำข้าวมาเหมือนกัน
เอา
กระเป๋าอะไร
1016ครับ ปมูครับ
ปลาย่าง
อะไรอ่ะพ่อครับยังไงอ่ะ
มานี่มานี่มานี่เราต้องมาซื้อไอ้นี่ก่อน มาซื้อกล่องข้าว20อัน
อ้าวมันซื้อได้อันเดียว
ไม่เรากดนี่จะสิกดเลขก่อนอะกดซื้อใช่ไหมกดที่กล่องแล้วก็เปลี่ยนเลข
อ๋อ
ถูกมา
20นัน
แล้วก็มาครับตรงนี้
ครับกี่อัน
ครับสี่อันได้สูงสุดสี่อัน
เรียบร้อย
โคตรเก่งอ่ะ นี่แหละวิธีทำกับข้าว
อ้า หนูทำข้าวไปแล้ว
เก็บไว้ กินตอนข้าวใกล้จะหมด มันจะได้เต็ม
แล้วเรารู้ได้ว่ามันจะหมดแล้วมันต้องมีเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
และ ไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกกันดิเราต้องดูเอาเองอ่ะ
เนี่ยหนูก็ดูอยู่
ดูต้องฟังเสียงท้องตัวเองอะว่าร้องโคกตอนไหนอ่ะ
อันนี้ ประมาณอีก 15% เราต้อง
ซันสัวกี
เอาดี
กินเลยมะ
ซันสัวกี
ค่าใครได้เก่งจังอ่ะอันนี้คือเดา